เริ่มแล้ววันแดงเดือด
แดงมาแล้ว
เฮ้ยประตูตรงนี้ปิดยังอ๋อมันไม่ได้ใช้ที่นี่
ปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมได้เตรียมตัว reload ปืนให้พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
reload
กินอาหาร
เก็บของใส่กล่อง มีพ่วงอัปเกรดด้วย
เอากระสุนติดตัวไว้เลยนะกระสุนลูกซองเก้ามม
ได้ครับ อ๋อเออพอพอมีเหมือนกันครับเอ้ยไม่มีเลยนี่หว่า
ผมต้องอยู่ตรงนี้ว่ะเพราะทำให้ robotic ทำงานด้วย
อ๋อ งั้นให้น้องโดนติดตามน้องโดนโดนยิงก็ล่วงแล้วเราก็เอามาซ่อมได้ครับ
อ๋อโอเคแล้วแล้วโดนผมไปไหนวะอ๋อสวัสดี
น้องโดนน้องโดนอยู่ไหน
เอ๊ะผมรู้แล้วผมเอาโดรน เอ๊ะ โดรนติดตามพังก็ซ่อมได้นะไม่เป็นไรหรอก
ได้ครับเราเหมือนกับว่าเรายึดผมอยู่ประตูฝั่งทิศใต้
ปล่อยไว้เลย
<laughs> ทิศ เอส
ผมต้องอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่า
คุณเปรี้ยวอยู่ทิศตะวันออกครับ
เพราะว่าใช่เพราะ turret robotic turret ผมทำงานไงถ้าผมเดินไกลกว่านี้มันไม่ทำงานแล้ว
อ๋อ ครับครับของผมก็ทำงานเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไอตัวระเบิดมาเลย เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว อุ้ย
ดีอยู่
เขายังชั่วมาไม่ถึงโรบอติก ทำงานดีมากลูกเฮ้ยแต่วันนี้ผมกระตุก
เหมือนกันแหละ
โอ้โห อุ้ยตุ้ม พี่ทหารททหารอดทน โอ้โห กระตุก แย่แล้วคุณเปรี้ยวตัวระเบิดวิ่งมาหนึ่ง ผมยิงมันไม่ได้มันแหลกเหลือเกิน
อยู่ไหนผมก็ยิงไม่ได้วะมันกระตุกมากเลย
ตอนนี้อะไรเป็นอะไรไม่รู้เราต้องเชื่อใจใน เอ้ยไอตัวกระโดด เออมันกระโดดเลยอ่ะไอตัวกระโดดเลย โอ้ยอะไรมันทำร้ายผม อะไรมันทำร้ายผมก็ไม่รู้
โอ้ยกระตุก
โอ้ยโอ้ยไอตัวกระโดดมึงหยุด
<laughs> มันเยอะเหลือเกิน
น้องโรบอติกฮิวพ่อหน่อยลูก ไม่กล้าปาระเบิดน้อยหน่าเลยครับกลัวว่า น้อยหน่าแม่งหล่นใส่ขาด้วย
จะโดน
sniper คืออะไรยิงไม่ได้ โอ้ ตอนนี้ ตรวจสอบความเสียหายไปด้วย
ใช่กระตุกมากเลย <laughs> เกิดบ้าอะไรขึ้นช่วยด้วย
เฮ้ยตัวระเบิด พี่เบิ้มมึงโอ้โหพี่เบิ้ม
ไม่อยากไม่กล้าเดินเยอะเลยเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งนะ
เฮ้ยพี่เบิ้มอีกตัวแล้วอะไรมันตีผมวะ
อ่ะผมไม่เห็นออฟแล้วอะ
อ๋อนกโอ้ยพี่เบิ้มตายไปแล้วเอ้ยพี่เบิ้มยังอยู่ ชิบหายละ โรบอติกลูกพ่อกำแพงระเบิดไปแล้วหนึ่งรูครับผมโดยไอพี่ใหญ่
ต้อง
ชิบหายละ
เกิดอะไรขึ้น
ไอตัวใหญ่มันมันมันแหกกำแพงคุณเปรี้ยว
แพงไหน
ผมต้องตั้งสติ กำแพง เอ่อกำแพงตรงใกล้บ้านครับ <laughs> เรียกไงดี
แพงใกล้บ้าน
กำแพงทางขึ้นที่มี robotic ตัวนึงเราสูญเสีย robotic ไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห
โรบอติก ตรงนั้นไหวปะ ขับได้อยู่ปะ
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วไอตัวระเบิดมาอีกแล้ว มันแหลกมากผมไม่รู้ว่าผมยิงโดนมันไหม
ตัวระเบิดมาวะ
ตัวระเบิดมาเพียบเลยครับโอ้ผมไม่ระเบิด
ผมไม่กล้าเดินเยอะ
<laughs> ใช่
เลือดตก
มันเหมือนมันเดินนิดนึงแล้วมันให้เราสองเก้าอ่ะขอเก้าเดียวมันให้สองเก้า
อ่ะอยู่ก่อน
ไอ้พี่เจ๋งจะจ่อตรงนั้นจ่อตรงนั้นเดี๋ยวพี่หาย โอ้โห โอ้โห ช่วงเวลาบาปกรรม โอ้โห
ผมขอ ป้ายยา ตัวระเบิดว่ะ
ไอชิบหายผมร่วง
อะไรแล้วครับ เลือดลดไม่ยืดไม่ยอด
เออกลับเข้าบ้านไม่ได้ ช่วยด้วย มันกระจ
อยู่ไหนวิ่งวิุ่งวิ่ง
ก
วิ่งมาหน้าบ้าน
ตายแบบแหลกๆ <laughs> มันแทะผม <laughs> เดี๋ยวนะ จะเกิดใหม่นี่มันรีกันนานเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้ตายเพราะว่าเตรียมการไม่ดีเลยนะตายเพราะกระตุก
โอ้ชิต เออกระตุกเหมือนกันอะไม่รู้ทำไม โดดอยู่ได้เวท
มันเหมือนมันมีพี่เจ๋งเข้าบ้านเรามาหนึ่งตัวนะครับ
ตัวเดียวไม่เป็นไรตัวเดียวปล่อยไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยผมเจอแล้วพี่เจ๋ง
โอ้ย
เอ๊ะพี่เจ๋งตายแล้ว
มุ่งอัปเกรด โอ้โห
คุณออฟมาฝั่งนี้บ้างก็ได้นะ
ได้ รอบนี้มันมาทางฝั่งแปลงผักเยอะมากเลยครับ ดูวิถีชีวิตน้องคือลือ โอ้โห
ระวังนะระวังตีนระวังผมยิงตีน
<laughs>
มันระเบิดอ่ะ
อ๋อผมผมโยนเองผมโยนระเบิด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยชิบหาย
โดนตัวเอง
<laughs> โยนโดนตัวเอง อะไรเป็นไรไม่รู้นะโว้ย
เอ้ย
บึ้ม
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยชีพ ตรงนี้เยอะมากโอ้
มันขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
ย <laughs>
อยู่อยู่ก่อนไหม
ไม่ไหวแล้วโว้ยกระจุก พวกมึง อ๋อบ้านมันจะบังพวกผมพวกผมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมใหม่ได้เราหาใหม่ได้อยู่แล้ว
ซ่อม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 มันเดี๋ยวนี้ นี่กูอัปเกรดได้ทันที
แต่วิธีเรียนเราอัปเกรดได้สบาย
เราอัปเกรด
เราอัปเกรดได้เสมอคุณน้อง จงพังให้พินาศไปเลย
บึ้มบึ้ม เสีย
เออมึงเอาไป
ปัญหา ระเบิดอัดหน้าตัวเองเออโอ้ยน้องคืออย่างแบบแหลกๆเฮ้ยน้องยืนน้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์
น้องทำอะไรของน้อง
น้องไม่ อุ้ยน้องสองตัวน้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ชิปแป่งแล้วไม่ไหวแล้วน้องจ๋า พี่มี
ลาก่อน
ผลไม้มาให้
ไปทางนู้นเยอะจัง
นั่นเลยครับ โอ้ย
โอ้น้องปิว
ผลไม้
ผลไม้เยอะจริง
โอ้โห ยืนแถวนี้เลย โอ้ยชิบหายมันเริ่มขึ้นมาบนนี้กำแพงได้ครับ โอ้ย เราต้องยื้อตีดึกเอ็กเอาไว้รู้สึกว่ามันนานจังวะ
ผมจะไม่ยิงเลย
วันที่เจ็ดสิบเรายังเอาอยู่อยู่เลยโอ้ยเอ้ยนี่มันเหมือนเล่นแบบเล่นแฟลตตอนเด็กๆ
สนุกเลย
โอ้ย
คือผมไม่กล้ายิงยิงผีตรงที่อยู่คุณออฟเลยคุณออฟมันมาแล้ววะ
ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โหผมได้มึนหัวเรียบร้อย ผมเลื่อนเหลือสี่สิบเรียบร้อย โอ้
ไม่กล้ายิงเลย
เดี๋ยวก็ยิงได้คุณเปรี้ยวโอ้ยน้องคือโอ้โหตายด้วยโอ้โห
ผมจะ ผมจะยิงยังไงก่อน
วันที่เจ็ดสิบเจ็ด เกมมันเล่น วันที่เจ็ดสิบยังไม่หนักเท่าวันนี้เลย
เจ็ดสิบยังไม่แหลกขนาดนี้เลย
พระเจ้าช่วย เจ็ดสิบนี่ยังรับมือได้นี่มันอะไรวันนี้ ฝากด้วยทอเลตทั้งหลาย
ใช้กรรม
เอ๊ะกล่องระเบิดเราอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
ไฟไงระเบิดไฟอ่ะ
อ๋อ ระเบิดไฟนะครับ เห็นแล้ว เฮ้ยโอ้โหย
โอ้ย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 
โอ้ยบิ๊กมัม
โต
ฉันจะชดใช้กรรมเยอะไปแล้ว <coughs> มัน อ้าวมันตาย โอ้ยมึงเป็นไรเนี่ยมึงต้องพังบันไดขั้นนี้ตลอดเลยวะฮะ มันเยอะเหลือเกิน ใบพัดเรายังทำงานอยู่ไหมครับ
ยังทำงานอยู่
โอ้เย่ โอ้น้องคือลือ ยิงตัวอื่นไปก่อนไม่ยิงน้อง ขอสักนัดนี่ เอาตายเลยโถเอ้ย
มันเกิดในบ้านด้วยวะมันเกิดในบริเวณรั้วบ้านอะ
มันมันเข้ามาได้จากตรงเนี้ยครับ มันพัง ผมซ่อมไม่ได้ <laughs> มันกระตุก
ช่างมันช่างมัน
เฮ้ยน้องคือลือนี่นะ ว้าวน้องจ๋า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาโดดมาแล้วเดินหายไปไหน อ๋อมันตกรู เฮ้ยโอ้โหน้องเบิ่มเบิ่มคือ ลงไป ตายเอือ
ตายแล้วเหรอ
อ่านปืนไม่ทัน ทุกอย่าง เอฟ พี เอส drop เหลือยี่สิบ
เออจริงด้วย
ปกป้องบ้าน บ้านคือวิมาน เอาอีกตัวนี้ขาขาดไปแล้วยังจะ
โอ้ยจะอ้วกได้อีก
หาเฟรมแป๊บ
หา frame หา frame rate ก่อน
เลย
มันกระตุกได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ยนี่ขนาดคอมแบบว่าสุดๆแล้วนะ
ของผมนี่กระตุก อ๋อของคุณเปรี้ยวยังกระตุกของผมไม่เหลือบอกเลย
ไม่รู้เป็น อาจจะเป็น engine ป่าวะไม่รู้อะ
โว้ย เป็นไปได้นะครับ
ตัว engine อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะมันเป็นช่วงพัฒนาอยู่อะ
จริง
ตายสิวะ
อย่าทุบรถสิวะไอ้สัส อย่าเพิ่งมานะเว้ยซอมบี้
โอ้ยระเบิด เรามีหม้อแถวนี้เยอะ เข้ามาตำรวจเข้ามาหาหม้อ
เอ้ยอยู่ในระหว่างก่อสร้างน้องคือเอ้าโดดมาอีกก็ดีก็ดีเหมือนกัน ลงไป เฮ้ย ไอ้เจ๊เจ๊เราไม่รับเราไม่รับเราไม่รับคนใช้ <laughs> ตอนนี้ไม่รับคนใช้เว้ย
นี่แน่ เออเริ่มดีขึ้นละ
ใช่เริ่มรู้สึกลื่นขึ้น
เริ่มว่าน้อยลงเริ่มว่าน้อยลง
สูญเสียไปสามชีวิต การแม่มันเข้าบ้านอยู่
ตำรวจเยอะจังวะตรงนี้
โอ้โหตำรวจตัวอันตรายอะ
ไม่เท่าระเบิดเหรอ
<laughs>
ผมไปเผลอยิงคุณออฟตอนไหนวะเนี่ย
ฮะ มีด้วยเหรอ
มีมันมี kill feed อยู่อะ น่าจะนี่มันตอนตอนที่แบบคุณออฟบอกว่าเดี๋ยวก็ได้ยิงผมแล้วตอนนั้นที่แบบมันเยอะ
จริง
แล้วก็ตายไปเลย
มันต้องมีการเสียสละครับ เอาล่ะผมว่าซอมบี้น่าจะเข้าบ้านไม่ได้ละ อือหือน้องคือเหยียบหนามแผ่นหลังสวยงามมากเลย ส่อง ไม่มีอะไรทำก็ส่องซอมบี้เล่น เฮ้ย ผมจะกำลูกผมจะกำน้อยหนาไว้ทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้ดีขึ้นนะเนี่ยกระตุกน้อยลง
ตายแล้ว
ค่อยยิงได้หน่อย เราเหมือนเราจะสูญเสีย turret ไปหนึ่งตัวครับผม
เออ มีปัญหา
แล้วก็ผมว่าไม่ได้ใช้กระสุนมากมายเลย <laughs> ยิงไม่ได้
ระเบิดอย่างเดียว
ซ่อมแบบ ซ่อมไปด้วย วู้ตัวอะไรเขียวๆอ่ะ อุ้ยมันลงหนามดีนะผม ไปไหวตัวทันไปทำหนามเพิ่ม ในบ้าน
ดีมาก
อะไรซอมบี้ เขียวซอมบี้หนามลงไปกันให้หมดปะ โอ้รู้สึกเริ่มดีขึ้น ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการป้องกัน <laughs> เออไม่ได้เลเวลใช้กรรม เฮ้ยยังมีตัวที่มันอยู่ ลงไปนอนซะเจ๊โอ้ยโอ้ยชิบหายล่วง ตายเหอะตัวนี้มันดู โอ้ ซ่อมบ้านซ่อมเรือน
ทำไมโอ้ยมันทางขึ้นได้เลยเหรอเนี่ย
ทำไม ใช่ครับ ตายซะพี่ อ้าวเฮ้ยมันพังเอาพี่เจ๋งโดดมาก็เจอรูอยู่ดีอะพี่เจ๋ง มาตัวตัวพี่เจ๋ง
เออปิดสัญญาณดีกว่า จะหมดแล้วแหละ
<laughs> เกลี้ยง เราสูญเสียทุเรศไปหนึ่งตัวกับชีวิตของผมไปถึงสามสี่ชีวิต <laughs> แต่เราก็ป้องกันที่นี่ได้
เก็บ เก็บกระสุนก่อนเลย กระสุนเราใช้ พอสมควร
เฮ้ยใบพัดรอบนี้ใบพัดเรายังอยู่โห พื้นเป็นรู ได้ซ่อมถนนกันอีกแล้ว
<laughs> ชอบถนน
นี่จริงๆด้วยคุณเปรี้ยวมันหลีกเลี่ยงการเดินผ่านไอ้เนี่ย
อะไรอะ
เอ่อซอมบี้มันหลีกเลี่ยงการเดินผ่านกระถางต้นไม้ครับพวกเก้าอี้พวกอะไรเงี้ย
อ๋อเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เยี่ยมเลย
ระเบิดไม่กล้าใช้เลยแม่งกลัวบึ้ม
จริง
บึ้มใส่ขาตัวเอง
มันระเบิดใส่หน้าผมไป สองลูก
กลัวแม่มระเบิดเลยบึ้ม
<coughs>
โอเค
กลับมาปกติแล้วโว้ยโฮ้ยโฮเล่โฮเล่
อ๋อไปเก็บก่อน อาหาร
โอ้ย
เอแล้วก็อะโลเวล่า
สะใจสะสะใจโอ้ยลูกนี้เหลือไว้ทำไมเนี่ย ทำไมไม่เหยียบลูกนี้วะซอมบี้
เก็บเก็บ
อ๋อไอ พี่เบิ้มมันล้มตรงนั้นแล้วมันระเบิดมันติดหนามอะครับ
อ๋อ
มัน <coughs> ซ่อมแหลก
โอเคเดี๋ยวก็เก็บ turret เขาเก็บอาวุธเก็บอะไรกัน
ได้ครับ
turret อ๋อ ธนู คอสโบเก็บไปก่อน ขวาน ขุด เก็บกระสุน crossbow เอาธนูมาใช้ก่อน
ซ่อมแซม บ้าน
แซมยก
บ้านเป็นรูเลย เฮ้ยเอาอีกแล้วกู กำระเบิดเพื่ออะไรดิ มันก็เสียวเหมือนกันนะเฟ้ย
ทำระเบิดเล่นอีกแล้ว
กำระเบิดขึ้นมาบนมือ ระเบิดในมือผมนี่สั่นไปหมด
เริ่ม สั่นอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าไม่เห็นโดรนมันจะฮิวหรือว่าเราต้องเอาฮิวใส่ในตัวโดรนครับเนี่ย
อาจจะใช่นะ
It is a pleasure to serve.
อ๋อเออทดลองดีกว่าโดรนจ๋าเอานี่ไปจ้ะ
Great to see you, Master. How may I assist you?
รอบก่อนโดนบังกระสุนให้ผมด้วยแหละ
อืม
น้องโดนช่วยหน่อย เฮ้ย โอ้โหทำไมผมไม่ทำตั้งแต่แรกวะ เราต้องเอาไอ้นี่ใส่ในตัวโดรนครับมันจะฮิวให้
ทำไมอะ
เอาพวกเหมือนเม็ดเม็ดคิดอุปกรณ์รักษาครับ
เอาฮิว อืม
โอ้ยผมน่าจะ
เออเจ๋งดี
ใส่เป็น ลืม
เฮ้ย
เกี่ยวกับ ซ่อมแซมกัน เราได้เตรียมอุปกรณ์ซ่อมแซม แม่งเอ้ย เอา auto turret โหแต่ว่ามันมันแรงเหมือนกันครับไอพี่ระเบิดรู้สึกจะโดนเข้าไปสองสองตัวครับแถวนี้ น่วมน่วม ฮ่าแล้วก็รอดไปได้อีกหนึ่งวัน